ไงพี่น้องพามาเบิ่งฟาร์มวัวเทิงเขาเด้อนี่พี่น้องพามาเบิ่งนะจ๊ะพูนสวยงามนะพี่น้องวัวเด้อจ้ะพุ่นตัวหนึ่งอยู่ผู้เดียวมันจ้ะมันแย่งกินอาหารกันพี่น้อง
We've got to fight to find a way. Dare to fall to find out what to say. No more
เอาบรรยากาศมาให้เบิ่งนะจ๊ะพี่น้อง
Just admit that you're just afraid. Time to let go of all your fears and pride.
แม่แม่อยู่เอิญ
Don't you hide.
สวยตัวนั้นกินหญ้าอยู่ผู้เดียวว่าสนใจผู้ใดได้จ้ะ
Place if we
ไม่มีเพื่อนฉันก็อยู่ของฉันคนเดียวฉันนางว่า
we can live a better day. Rise from the ashes, from the